สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนะครับผมก็ได้ขับรถส่งของนะจนล้อหลุดเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่านะครับแล้วก็มาบอกอาการของมันนะครับก่อนที่ล้อจะหลุดนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะ ในคลิปนี้นะครับอันที่จริงผมก็กำลังจะไปหาช่างนะครับเพื่อที่จะตรวจเช็คสภาพรถประจำปีนะครับแต่ว่าการเดินทางของผมนั้นยังไปไม่ถึงช่างเลยครับเหลือระยะทางแค่ประมาณ4กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับที่จะถึงอู่นะ ส่วนอาการล้อหลุดในครั้งนี้นะครับก็เกิดจากลูกปืนแตกนะครับลูกปืนตัวหนอนนะที่อยู่ในเพลาล้อแล้วก็ล้อนะครับมันก็ได้เกิดแตกกระจุยกระจายนะครับจนทำให้ล้อหลุดขึ้นกลางทางแบบนี้นะครับ ก่อนที่ล้อจะหลุดนะครับมันก็ได้มีอาการบ่งบอกไว้ก่อนนะครับมันเตือนเราไว้ก่อนก็คือมีเสียงดังเอี๊ยดเอี๊ยดนะครับเหมือนเสียงเบรกเราเหยียบเบรกแตะเบรกที่เบรกกำลังจะหมดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เบรกครับถ้าแตะเบรกถ้าเบรกจะหมดมันต้องเสียงนั้นมันต้องหยุดแต่นี้เราแตะเบรกแล้วว่าปล่อยให้รถไหลไปธรรมดามันก็ยังมีเสียงเอี๊ยดเอี๊ยดครับเสียงดังเอี๊ยดเนี่ยมันจะดังตามรอบการหมุนของล้อรถครับ ส่วนในคลิปนะครับก่อนที่มันจะหลุดมันก็มีเสียงดังคลึก คลึกนะครับเปลี่ยนจากเสียงเอี๊ยดเอี๊ยดกลายเป็นเสียงคลึกนะครับเสียงมันเริ่มเงียบไปแล้วก็ก่อนที่มันจะหลุดมันก็เสียงดังคลึกคลึกประมาณ 4-5 รอบนะครับหลังจากนั้นก็ล้อก็หลุดออกมาเลยนะครับดีที่ผมขับด้วยความเร็วที่แบบว่าไม่เยอะมากนะครับผมขับที่ความเร็วประมาณ 40-50 นะครับเพื่อที่จะไปอู่เพื่อที่จะไปตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมนะครับแต่ดันนะครับมันไม่ถึงอู่ซะงั้นมันก็เลยแบบว่าเกิดการล้อหลุดกลางทางขึ้นมาทันทีนะครับก็อาการนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชมคุณผู้ชมทุกคนนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับว่าอาการลูกปืนแตกมันเป็นยังไงเราควรที่จะรีบไปหาช่างเลยดีกว่านะครับรีบเข้าอู่เข้าเช็คศูนย์หรืออะไรก็ตามนะครับผมว่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วก็ เป็นการถนอมรถด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับมันก็ได้สร้างความเสียหายนะครับพอล้อหลุดปุ๊บแกนเพลานะครับแกนเพลามันก็ได้แบบว่ากลิ้งมาฟาดเข้ากับตัวข้างรถแล้วก็ล้อรถน่ะไปอัดใส่กับประตูรถข้างขวาอีกทีหนึ่งนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายดังในคลิปนะครับดังในรูปเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามช่องผมไว้นะครับก็ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับถ้าใครช่วยกดติดตามช่องผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ